มาบาเบลลี่
สวัสดีครับ
เลิกค่ะ
ช่องเพื่อพักกันไปนี่นะครับ
เลิกค่ะ
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมแกะน้ำตาลในในในเกมอะไรครับ
เกมเกมตา
Squid Game ใช่ไหมมันจะมีเกมแกะน้ำตาลอยู่นะครับ
ใจ
วันนี้นะครับเราจะมาแกะน้ำตาลด้วยกันนะครับว่า
เกมตา
ใครจะแกะได้ไม่ได้ ใครจะรอดไม่รอด และใครจะทำแตกหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ตอนเริ่มใหม่เลย
เรา เรามีโอกาสแค่คนละหนึ่งแผ่น
เริ่มใหม่เริ่มใหม่น้องขอไม่เอารูปนะป้าครับเริ่มเริ่มใหม่ได้ไหมอ่ะ
เรามีแค่คนละหนึ่งแผ่น ไม่ได้เรามีโอกาสแค่คนละหนึ่งแผ่นเท่านั้น ถ้า
เออ
ถ้าใครทำแตกก็คือตกรอบก็จะไม่ได้คะแนนถูกต้องไหมครับ อ่า
แล้วขอไม่เอารูปเรื่องกับรูปดาวได้ไหม
เดี๋ยวเราจะให้แม่เป็นคนเลือกให้นะครับ เราจะไม่ได้เลือกเอง เราจะให้แม่เป็นคนสุ่มให้ว่า ใครจะเอาใครจะได้ลูกง่ายลูกยาก โอเคไหมครับ อ่า
ผมว่ามันรูปยากสุด
และนี่ก็คือ น้ำตาลของเรา
ใครเลือกก่อน
อ่ะโอนได้ออก
อ่า โอ้น้อยอ๋ออ้าวป้าป้าแปลกประหลาดป้าต้องได้
อะ
อ่าให้ป๊าป๊าเลือกก่อนเลย
เลือกก่อน หัวใจแต่ว่ายากแน่ ป้าขอเอาเป็นโอ้โหป้าเอาเป็นสามเหลี่ยมแล้วกัน
มาเป็นวงกลม
สามเหลี่ยมเอาพามพามกับพี่เพิร์ลไปเอาพามกับพี่เพิร์ลต้องเป่ายิงฉุบก่อน
จะว่ายี่ชุบ
ชุบเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบอ้าวพี่เพิร์ลเลือกพี่เพิร์ลเลือกก่อน
อ่า
อะไรอะไรเอ่ยสามเหลี่ยมเหรออ้าวพี่เพิร์ลสามเหลี่ยมน้องพามเอาอะไรเอาวงกลมหรือว่าเอา
เอาวงกลม
วงกลมยากนะ
แกะเลยไหมแกะเลยไหมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
เอาสามเหลี่ยมเอา
เอาไหน
อย่าเพิ่งแกะนะน้องเพอ
สามเหลี่ยมก็ได้ เอาสามเหลี่ยมก็ได้
อ่าสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมป้าเป็นรูปดาวแล้วกันจะได้ไม่ซ้ำกัน
ทำแกะแล้วอ่ะเฮ้
เป็นเข็มเลย
เข็มต่ออะไร
ก็จะดูนะครับว่าเราจะแบบจะทำกันได้ไหมจะไปกันได้ไหม เรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
โอเค
โอเคไหม
นับถอยหลัง
อ่าสาม
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เริ่ม
ใจเย็นนะพามใจเย็นนะ
ของใครหักนะ ถ้าของใครหักก็คือ
เฮ้ยพี่เบิร์ด
จบเกม
เฮ้ยใช้วิธีนี้กันเลยเหรอ โอ้โห
มันต้องเลียจากข้างหลังไม่ใช่เหรอ
ใช่มันต้องเรียนจากข้างหลังไม่เหรอ
นี่อ้า
ถุงปิว
อร่อยมาก
ไม่
วางไว้ครับวางไว้ครับ
สั่งถุง มันอร่อยจังเลยอ่ะ
เออ
โอ้ยยากไหมเนี่ย
น้องพามดูพี่เผ
โอ๊ย
แตกยัง
อะไร
อืม
โอ้โห
อือหือ
มีเวลาจำกัดไหมอ่ะ
ไม่จำกัดก็ได้อะแต่มันจะเป็นชั่วโมงเลยไหมอะระวังเข็มทิ่มมือกันด้วยนะลูก
ระวังเข็มที่มือนะ
ใช้วิชาเรียนดีกว่า
ใช้วิชาเรียนเหรอ
อย่ามือ
เดี๋ยวมือโอ้โหรู้สึกว่ามันแข็งมากเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสีขาวแล้วอ่ะ
แข็งมาก
มันสีขาวแล้ว มันแข็งมากแกะยากมากด้วย หักไปเลยไหม
ถ้าแตกข้างในถ้าชิ้นส่วนข้างในแตกก็คือ game over นะ
ตรงนี้มันร้าวๆนิดนึงอ่ะ ปลายมันร้าวอ่ะ ปลายของมะป๊ามันร้าวแล้ว
มือเหนียวมากกว่าปะ
ต้องบอกให้เจ้าหน้าที่นะครับทำให้บางหน่อย
ใช่
ทำให้ทำให้ร่องบางหน่อยนะเจ้าหน้าที่
อยากเอาไฟแช็กมาเผาตรงนี้นะแล้วก็ขูดขูดขูดไปเลยอ่ะอุ้ยควันมันจะถึงแล้ว
โอ้
น้องเพร์ลระวังโดนเข็มโดนมือนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแข็งอ่ะ
ก็เข็มก็แข็งไงเหรอ
ในเกมก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะลูก
อืม
ใช่
ในเกม Squid Game ที่เราดูกันอะเอาไปต้มน้ำได้ไหม
ได้ได้ได้ต้มเลยต้มเลยไอ้ต้มเลย
ไม่ได้ ในเกมเขาก็จะมีอุปกรณ์แค่นี้เอง โอ้โห ขนาดรูปดาวยังยากเลย
โอ้ย
และทรงกีฮุนได้รูปล่มเออระวัง
โอ้ยโอ้ยมัน มันไอ้นี่แล้วอะมันเริ่มเอียงแล้วอะ
เอ้า
เอาได้แล้วข้างหนึ่งพามได้แล้วข้างหนึ่ง <laughs> พามหักแล้วข้างหนึ่ง
ถ้าลูกข้างในยังไม่แตกก็คือไม่เป็นไร
อันนี้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เราต้องได้เพอกับพาแบบต้องได้ออกมาเป็นแผ่นสามเหลี่ยมที่ไม่แตกเลยนะลูก แต่ข้างๆคือแตกได้
ใครทำเนี่ยทำยากมาก
โอ้
ป้าก็เชียวเหรอ
โหพี่เพร์ลเลียช่วยด้วย
อมไปเลยทำไมอ่ะ แล้วมันเหนียวมือแล้วนี่
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปล้างมือทีหลัง
โอ้
อ๋อ ได้แล้วข้างนึงเหรอ
อร่อยไหม เร็วๆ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 ใครจะเสร็จก่อนกัน ระหว่าง
โอ้โห
โอ้
น้องเพร์ล
โอ้
โอ้พี่เพร์ลหักเลยเหรอโอ้พี่เพร์ลได้แล้
โอ้
พอพักกันอ่ะ
เอ้ย
ว โอเค
พี่เพร์ลผ่านด่านแล้วเหรอ
ของเราก็หัก
พอพักกันอ่ะ
โอเคเอาของพ่อของพ่อเอา
ผ่านผ่านด่านกันแล้วเหรอ
พอพักกันอ่ะผ่านแล้วผ่านแล้ว
แล้วป้าล่ะป้าจะโดนเจ้าหน้าที่ยิงหรือเปล่าเนี่ย
ครับเป็นครับเป็นเออครับเป็นผู้คุม
ป้าจะโดนผู้คุมยิงไหมเนี่ย
ครับเป็นผู้คุมเอง
นะพี่เพร์ลผ่านด่านแล้วเหรอ ผ่านด่านแล้วทำยังไงทำท่าอะไรผ่านด่าน
โย่
ผ่านด่านแล้วทำท่าหัวใจบนหัวไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ได้แล้วขอขอพันได้แล้ว
เฮ้ย พาวก็ผ่านด่านแล้วโอ้ย
ไหนของความโชว์ดิไหนของความโชว์ดิเสร็จแล้วไหน
นี่
นี่
เอ้ย
เดี๋ยวแต่ของป๊าป๊านะคะทุกคนตอนนี้
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปล้างมือก่อน
อะไรกันเนี่ยอันนั้นหนึ่งอัน
ป๊าจะทำได้ไหม
แม่กินได้ไหมอ่ะ
กินได้เลย
เฮ้ยอ้าย
หักเหรอ
ยัง
อุ้ยหักไปนิดนึง
เอ้า เอ้า โอ้ย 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 โอ้ยอ๋อไม่ได้อ่ะ
ป๊าป๊าจะตุยไหม
เครียดกินก่อน
เอาไประวังฟันหักนะ
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ มันเป็นแผ่นน้ำตาลแบบน้ำตาลอะไรนะ
แข็งมาก
น้ำปี๊บเหรอ
ก็ใช่
แต่อร่อยนะกรุบกรุบนะ
เสร็จยังเหรอวะรออยู่
มันไม่ใช่ง่ายๆนะ อืมอ้ายปลาล้มเหลวปลาหางดาวหัก
ป้า ป้าป้า
พามยิงมาป้าเหรอพามยิงไปพามยิงไป
ป้า อยู่ทำไมอยู่ทำไมปู
โอ้ยปลาแพ้
แล้วที่หนึ่งน้องพามที่สองมาบาที่สามไม่เป็นไรพังเลยคะแนนป๋า
เออปลาได้ที่สามพี่เพิร์ลที่หนึ่งพี่เพิร์ลเสร็จคนแรกเลย เนี่ย
เพราะว่าลายที่พี่เพร์ลกับน้องพามเลือกเป็นสามเหลี่ยมไงเป็นลายง่าย
สามเหลี่ยมป้าเป็นรูปดาวอ่ะ มันก็เลยยากหน่อย เนี่ยสำหรับวันนี้นะครับ เราก็พาเพื่อนมาเล่น SQUID GAME ใน map แกะน้ำตาลกันใช่ไหมในเกมแกะน้ำตาลกัน พี่เพิร์ลก็เป็นได้ที่หนึ่งเพราะพี่เพิร์ลเสร็จคนแรกเลย แล้วพาคนที่สองป๊าป๊าตุยเล
ไปอยู่เสมอแป้เลย
ยอ่า สำหรับคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆอยากให้เราอะเล่นเกมอะไรนะครับ เพื่อนๆน่ะสามารถคอมเมนต์ได้ใต้ช่องเลยใช่ไหมครับนี่สำหรับวันนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง
ทุกท่าน
นี่นะครับ
นะคะ
บ๊ายบาย
บายบา ย.